คู่กรณีเบียร์เดอะวอยซ์หอบกระเช้าขอโทษหลังถูกฟ้องหมิ่นประมาท เรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดูเป็นตัวอย่างสำหรับนักร้องสาวสุดเซ็กซี่อย่างเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์ที่จับมือต้นสังกัดเดินหน้าฟ้องร้องเอาผิดชาวเน็ตรายหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์ใช้ถ้อยคำกิริยาไม่เหมาะสมดูหมิ่น ล่าสุดต้นสังกัดของสาวเบียร์ได้โพสต์ภาพชาวเน็ตรายหนึ่งหอบกระเช้าพร้อมทำหนังสือขอโทษหลังถูกฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทโดยมีทนายเป็นผู้รับแทนระบุข้อความว่าต้นสังกัดและเบียร์ภัสรนันท์มอบอำนาจให้ทนายต้าพิระยาดำเนินการฟ้องทางกฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทต่อมาคู่กรณีขอเข้าเจรจาไกล่เกลี่ยเนื่องจากได้รับหนังสือจากทนายความเรียกค่าเสียหายและปฏิบัติ ให้ชื่อเสียงเป็นไปตามเดิมเหตุเพราะคู่กรณีได้ทำการใช้ถ้อยคำกิริยาที่ไม่เหมาะสมดูหมิ่นต่อศิลปินเบียร์ภัสรนันท์จนเกิดการเข้าใจผิดและเสียหาย โดยคู่กรณีได้มีการยื่นหนังสือขอโทษและมอบกระเช้าให้แก่คุณเบียร์โดยมีทนายความเป็นผู้รับแทนทางต้นสังกัดยังได้ให้ทนายเดินหน้าต่อดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่หมิ่นประมาทคุณเบียร์ในเคสอื่นๆต่อไปโดยไม่ขอยอมความใดๆสำหรับใครที่มีหลักฐานสามารถแจ้งมาได้ที่เพจของต้นสังกัดได้เลยขอบคุณทุกคนที่รักและสนับสนุนศิลปินโดยตลอดครับขอขอบคุณทีมงานทนายจริงใจทันกฎหมายกับทนายที่ให้การช่วยเหลือดำเนินเรื่องทางกฎหมายครับ